โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAITAMA Channel เหมือนเดิม วันนี้เราก็จะมาทำมวยไทยเจ็ดสีใน Mini World กันนั่นเอง อ่า ถ้าทุกคนอยากจะไปดูแล้ว ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไปดูกันเลย เข้าช้านิดนึง โอเค ไหนเนาะโอเค ผมจำได้ ว่ามันอยู่ประมาณแถวแถวนี้ โอเค น่าจะอยู่ประมาณแถวนี้ละมั้ง ผมก็นะ ได้โหลดแมปมาเรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่ผมเพิ่งเล่นไปเมื่อวาน มวยอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวตัดไปตอนผมหาเจอแล้วกันนะ โอเคนะครับ คราวนี้ผมก็ได้หาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ถ้าทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง ก็ไปดูกันเลย เล่นเดียว โอเค มวยไทยเจ็ดสีนะครับ ใน Mini World โอเค ผมก็ได้สร้างมวยเวทีไว้แล้ว โอ้ อันนี้เป็นทีมที่นี่ไง มวยไทย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บหนึ่ง เลื่อนมาหน่อย อืม เออ ทุกคนผมก็ได้โหลด โหลดอะไรบางอย่างมานะ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู คือผมโหลดโปเกมอนมา มีเสียงรถมาซิ่งแถวนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบ้านผมมีคนซิ่งแถวนี้เยอะมาก นี่โปเกมอนของผมที่มี ผมก็ได้ไปโหลดมา เพราะว่าไอฮิโตคังิเนี่ย เนี่ย ไอตัวเนี่ยมันเป็นบล็อก เนี่ยมันเป็นบล็อก ผมก็เลยได้ไปโหลดมา ก็มีหลายตัวอยู่นะครับ ไหนดูสิ โอ้แรกฝั่งนี้ก็อยากจะสู้จังเนาะ อันนี้ก็ยังสู้ไม่เสร็จ คือแบบคนละหนึ่ง damage เลยนะทุกคน อ่า ทีมใคร เสียงตกลง ทีมใครจะเป็นฝ่ายชนะ เรามาดูกัน ถ้าผมเร่ง speed ได้ผมเร่งได้แล้วเนี่ย แต่นี่ผมเร่งไม่ค่อยเป็น เพราะผมไม่ใช่ช่างตัดต่อที่ คือผมก็ไม่ได้เป็นนักตัดต่ออะไรขนาดนั้น และผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำ YouTube เก่งขนาดนั้น มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ อ้าว จะตกขอบแล้ว นั่นไง ตกขอบเรียบร้อย จัดการสิครับ รออะไร อ้าว ฝั่งตรงนี้ยังไง ยังไงครับ อ้าว ยังไงครับ มวยไทยเจ็ดสีคราวนี้ อ้าว คราวนี้ยังไง อ้าว เดินมาตรงนี้ ช่วยเหรอ อ๋อ เดินมาตรงนี้เพื่อมาเชียร์ อ้าว ตรงนี้หมดแล้ว หรือว่าออกไปข้างนอก ไม่มี อ๋อ จัดการหมดแล้ว ผมว่าเพิ่มผู้หญิงหน่อยดีกว่า เผื่อมันจะไม่แฟร์ เผื่อ เผื่อตีผู้หญิง คือมวยไทยแบบ โอ้โห เป็นมวยที่ดุเดือดที่สุดในโลกที่ผมเคยเจอมาเลยแหละ โอ้ รู้สึกว่าทีมฝั่งของ ผู้ชาย น่าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับเนี่ย เพราะว่า ไอคนตัวใหญ่อะมันเป็นหัวหน้าไง แล้วก็ ถ้าเกิดว่ากติกาก็คือถ้าทีมใหญ่ จากทีมไหนชนะ ก็คือ ทีมนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนั่นเอง นะ ก็ถ้าเสียงผมเป็นอะไรไปก็คือผมน่าจะ คือไม่ได้ไม่สบายหรอก ผมก็ประมาณแบบ ไม่รู้สิ โอเค แล้วก็
ภาพมันอาจจะค้างค้างหน่อยนะครับเพราะว่า
ถ้าเสียงมันดังเกินไป จนไม่ได้ยินเสียงผมก็ไม่เป็นไรนะครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรแต่ก็น่าจะพอดูได้ละมั้งครับก็
โอเค เสียงประมาณนี้ โอเค
ไม่เป็นไรเนาะหวังว่าจะเข้าใจนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นเพราะอะไร
ได้ มาตรงนี้โอ้โห ล้มกันใหญ่เลย มา
ก็ดูได้นะครับ
โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้
เพราะว่ามันก็ไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงขนาดนั้น
เพิ่มหน่อย เดี๋ยวมันจะไม่แฟร์ คือถ้าทีมไหน หมดแล้วผมก็จะกำจัดให้หมด เหมือนในสควิดเกมมาแหละ เกมที่เท่าไหร่ ก็ไม่รู้ คือไม่มีคนมาลุมอะไรตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ นี่ไง อ้าว ลุม ลุมอะไร ลุมอะไร อ๋อ ผู้ชายมาลุม แล้วก็ผู้หญิงลุม อันนี้ยังไงครับ ยังไง อ้าว ไม่ยอม ยังไงครับ อ้าว ตีจะตกฝาผนังไหม คือแบบ อันนี้ผมไปโหลดมานะ ไม่ได้สร้างเอง อ้าว เรียบร้อย กำจัดเหมือนในสควิดเกม ทุกคนน่าจะเคยดูสควิดเกมกันอยู่แหละ คือถ้าเกิดว่าในนี้ถ้า เกิดว่ามีผู้เหลือรอดก็กำจัดทิ้ง โอเคครับ ทีม ทีมผู้ชายเป็นฝ่ายชนะ เพราะฉะนั้น หาผู้หญิงให้เจอ โอเค กำจัดผู้หญิง และผู้ชายที่อยู่ในห้องนี้ก็จะถูกกำจัดด้วย คือมันยากมากอะ คือมันยิงไม่เคยเข้าเลย ผมกลัวจะยิงไปโดนผู้ชายอยู่แล้วเนี่ย กำลังกำจัดผู้หญิงอยู่ ผู้ชายมันก็เอา เอาเป็นเอาตายมารุมกันอยู่ตรงเนี้ย ถ้าผมยิงไปโดนไอ้หัวหน้าใหญ่ของทีมผู้ชายนะโห มีหวังทีมผู้ชายแพ้ ถึงแม้จะกำจัดทีมผู้หญิงไปได้แล้วก็เถอะ มา เรามากำจัดต่อ นีนี่กับคาคานี่คือเป็นตัวละครหลักเลยนะครับใน Mini World คนในห้องนี้ก็จะไม่ถูกกำจัด แต่ว่าถ้าเกิดว่า ใครได้เข้ามาในนี้ และถ้าเข้ามาหมดก็จะถูกกำจัด โอเค ไป แล้วหัวหน้าก็ไม่ได้ช่วยอะไร เพราะตีแต่หัวหน้าใหญ่ โอเค มาตรงนี้ อ่า มีเสียง ถ้ามีเสียงทำกับข้าวดังมากก็ขออภัยนะครับ โอเค กำจัด หัวหน้าก็กำจัด โอเค กำจัดให้หมด เสียงดังมาก ผมว่าผม ไม่มีความอดทนแล้วงั้นผมใช้ขวานเลยแล้วกัน ใช้นี่เลย skill คือผมจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเสร็จ งั้นผมขอคัดฉากนี้ไปเลยแล้วกัน โอเค คราวนี้ผมก็ได้จัดการผู้เล่นไปที่เรียบร้อย ส่วนที่ยังเหลือก็คือผมคัดลอกมาจากตรงนี้นี่เอง ซึ่งผมคัดลอกไปก็นะ ผมคัดลอกไปอะไร แต่ก็ก็ได้ไปกินข้าวผัด ตอนนี้ผมจะคัดลอกอีกสักพัก โอเค อย่า อย่าออกมา อย่าออกมา คุณถูกคัดเลือกอ่าน ไม่งั้น คุณก็ อยู่ได้ ลาก่อย โอ้ เดี๋ยวผมขอตัดฉากนี้ก่อนนะครับ โอเค ผมก็ได้คัดลอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะออกกันจ้าง โอเค ผู้เล่นก็น่าจะมีประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทดลองดูว่ามันจะจัดการหัวหน้าใหญ่ไหม หัวหน้าใหญ่ของทีมผู้หญิง แป๊บหนึ่ง มันกำลังโหลด โอเค โหลดเสร็จแล้ว มา มันไม่ทำอะไร แสดงว่า ก็น่าจะไม่มีพิษมีภัยอะไรกับพวกลูกน้องละมั้ง เพราะว่ามันจะจัดการกับ
ใช่แล้วมันไม่มีพิษมีภัยอะไรสำหรับพวกเราหรอก
หัวหน้าใหญ่ไง ตัวเล็กก็จะจัดการกับตัวเล็ก ตัวใหญ่ก็จะจัดการแบบตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเจ้ามนุษย์นายพูดถูก
โอเค นี่ พวกนี้นะครับก็ จะโดนกำจัด ส่วนที่เหลือจะถูกกำจัดหมด เพราะฉะนั้น บายบาย อ่ะ อันนี้ไปไหนแล้ว สงสัยไปวัดแล้วมั้ง มา ใช้นี่เลย
เจ้ามนุษย์แกจะทำอะไรกับพวก
งั้นมันต้องใช้ Energy Force
เราไม่ เฮ้ยไม่นะเพื่อนไม่ฉันก็ตายไปด้วย ไม่เพื่อนฉันไม่อยากตายเออ
ผมก็ไม่ได้เป็น Energy Force อะไรขนาดนั้นคือมันไม่ใช่
แต่ฉันต้องตายเออ
Energy Force หรอก แต่ผมชอบเรียก Energy Force โอเค คัดลอกผู้เล่นเสร็จแล้ว ซึ่งมันก็ไม่ใช่ผู้เล่นหรอก ผมแค่เรียกมันใน Squid Game เฉยๆ โอเค มาหัวหน้าใหญ่ของทีมผู้ชาย
เออฉันมาแล้วฉันมาเพื่อ
แล้วก็หัวหน้าใหญ่ของทีมผู้หญิง
ที่จะให้ลูกน้องฉันได้จัดการกับพวกมัน
อ่าสามสองหนึ่ง ปึ๊บ โอเค
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว
คราวนี้ก็ได้จัดการเป็นที่เรียบร้อย
เดี๋ยวเพื่อนอ่ามันมีผู้หญิงมาแล้วอ่ามันมีผู้หญิงมา
คราวนี้ทีมผู้หญิงยังไงทีมผู้หญิงไม่ยอม
อ่าผู้หญิงมา เรื่อยๆเลยเจ้ามนุษย์แกส่งอะไรมาเนี่ย
เพิ่มจำนวนมาเรื่อยๆอ้าว
อ่างั้นฉันต้องตีคนละหมัดแล้วแหละ
ทีมผู้ชายยังไงอ้าว ทีมผู้ชายไปแล้ว
อ่าเพื่อน
ลุมผู้หญิงกันเลยผู้หญิงก็ลุมผู้ชายผู้ชายก็ลุมผู้หญิง
ออกร บ
ขอหายใจแป๊บ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้พวกนี้มันจัดการกันไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตัด ไปตรงนู้นเลยดีกว่า แล้วก็มาถึงสังเวียนมวยไทยของผู้หญิงกันแล้วนะครับ เออไม่ใช่ อันนั้นก็เป็นรวม อันนี้ก็รวมเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นสนามนะ สนามเอาไว้ต่อสู้ โอเค ระหว่างหัวหน้าใหญ่
โอ้ฉันมาแล้วมีอะไรให้ฉันช่วย
แล้วก็ มีลูกน้อง
หรือว่าจะให้ฉันไปตบผู้หญิงเล่น
แล้ว
ก็ได้เหมือนกัน
หัวหน้า พร้อมกับนี่เลย
เฮ้ยหวัดดีฉันมาพร้อมกับลูกน้องอ่ะนั่นมันผู้ชายเอ้ยนั่นมันผู้หญิงนี่นะ
อ่ะแป้งแดง ดูซิมันจะเป็นยังไง
ออกรบ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทีมไหนเป็นฝั่งพ่ายแพ้ผมก็จะรีเซ็ตใหม่ โดยการตัด คือผมตัดฉากเยอะมากเลยนะ คือแบบฉากแต่ละฉากคือผมตั้งใจมากเลยนะ
เอ้ยลุมมันทีมผู้ชายลุมมัน
ในการอัด โอเค
อ่ะทีมผู้หญิงลุมมันได้เลยหัวหน้าเอ้ยไม่หัวหน้าช่วยผมด้วยอย่าเพิ่งไปตีกับหัวหน้าใหญ่สิไม่ช่วยผมหน่อยผมตีคนละหนึ่งหมัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวผมจะไปดูตรงนั้นบ้างดีกว่า ว่าตรงนั้นเป็นยังไงบ้าง โอเค ตรงนี้ก็ตีกันอย่างเมามัน น่ะตีกันอย่างเมามันเลย อันนี้ก็หัวหน้ากำลังตีกับหัวหน้านะ
เอ้ยออกรอบพวกเรามี
ตรงนี้ถ้าผมจะเพิ่มจำนวนก็น่าจะได้อยู่มั้ง
จำนวนมหาศาลไม่เหมือนกับทีมตรงนั้น ทีมตรงนั้นมันแค่ไม้กระจอก
คือผม ไม่รู้เป็นอะไรนะเสียงก็น่าจะกระท่อนกระแท่นอยู่มั้ง
ส่วนตรงนี้นะโอ้โห
โอเค
มีทีมหลายทีมอ้าแล้วพวกเราเกิดใหม่ได้ไง
อ้าวฝั่งนี้ยังไงตี เอาตีตี
อ่า ก็ล่างแยกไง เป็นนารูโตะหรือไงเอ้ยไม่ใช่
จะขี้โกงเกินไปไหม ฝั่งนี้น่าจะเป็นทีมผู้หญิงเป็นฝ่ายชนะ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นทีมผู้ชายที่เป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าผู้ชายมันตีก่อนไงอันนี้ แต่อันนี้ก็คือผู้หญิงมันตีก่อนไง ก็จากการคาดเดาของผม
พวกเราลุมมันพวกเรามีจำนวนมหาศาล
นะแล้วก็ตรงนี้ก็ตีกันอย่างคนละหนึ่งหมัดเลย
อ่าได้เล
คนละหนึ่งหมัด
ย
ละหนึ่ง damage โอ้โห
ไม่ฉันไม่ได้หมายถึงไอทีมผู้หญิงฉันหมายถึงทีมของข้าเนี่ยแหละเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
แบบ พอมีไซส์ขึ้นมานิดนึงก็ damage สอง เยี่ยมมาก อ้าวมาดูตรงนี้อีกหน่อย ตรงนี้ก็ตีกันอย่างมัน
เอ้พวกเรารุมมัน
ไหนดูสิ
พวกเราไม่ยอมแพ้
โอ้โห เห็นหัวทะลักออกมาด้วย
ช่วยด้วยกำลังทางตรงนี้ โอ
ที่ผมเอาไซส์ประมาณนี้ก็เพราะว่ามันจะได้เห็นหัวนี่ไง
้ หัวหน้าช่วยผมด้วย
ว่ามันกำลังตีกันอยู่ไหม
หัวหน้าช่วยผมด้วยผมกำลังจะตาย
โอเค
ยา
ส่วนตรงนี้ก็
พวกเราลุมพวกเราลุมมันพวกเรามีจำนวนมหาศาลพวกเราต้องทำได้แน่ๆ
เดี๋ยวผมจะเพิ่มผู้เล่นตรงนี้ไหม มาเดี๋ยวเผื่อผมเผื่อไปเปิด
เฮ้ยทีมผู้หญิงนี้ต้องไม่พ่ายแพ้อย่างแน่นอ
งั้นผมขอตัดฉากนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
น เพราะว่าพวกเราอะถึงแม้จะไม่แข็ง
ตัดฉากเยอะมาก เอาละครับ ก็เป็นสังเวียนมวยไทยที่สนุกกันมากๆเลย คือผมก็ได้ตัดสินแล้วนะครับ นี่ นี่เลย ทีมคาคาเป็นฝ่ายชนะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ โอ้โห ว้าว คือฝั่งตรงนี้คือเดี๋ยวผมจะคัดลอกให้มันออกมาก่อนแล้วกัน อ่า ออกมา เย้ พวกเราได้กลับบ้านแล้ว ยังไม่ได้กลับพวกแกก็จะโดนขังอยู่ในนี้แหละ อ่าไม่ ส่วนพวกแกนี่ก็ออกไปได้แล้ว
ถึงแม้ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนแต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ล่ะเพราะว่าลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ